สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวพามาชมบริเวณ รอบๆของโรงพยาบาลนะคะ มื้อนี้ทางที่ทำงานส่งมาเรียน การเขียนรายงานผู้ป่วยในรูปแบบใหม่นะคะกะเพิ่งสิเลิกเรียนจ้ะพอเลิกเรียนแล้วออกมาจากห้องเรียนแล้วนะคะนี่ออกมาแล้วก็สิย่างไปหารถบัดนี้จ้ะก็เลยพาชมบรรยากาศเนาะเพราะว่าบ่ได้ทำคลิปลงนานเราจะเอาเป็นคลิปนี้ทักทายเพื่อนๆแล้วกันนะคะชมบริเวณ รอบๆโรงพยาบาลก่อนไปถึงรถค่ะอันนี้ด้านหน้านะคะด้านหน้าโรงพยาบาลตรงดำๆนี่เป็นห้องครัวนะคะเป็นห้องครัวที่ทำอาหารให้ผู้ป่วยตรงนี้เป็นควันๆนี่ค่ะ ย่างไปเรื่อยๆจ้ะ ทางที่ทำงานส่งมาเรียนนะคะทุกตึก ทุกตึกทุกแผนกเปลี่ยนโปรแกรมการเขียนรายงานใหม่เนาะค่ะก็เลยต้องพากันได้มาเรียนกะบ่ทันได้เข้าใจปานใดจากกะไปฝึกทำอยู่ที่ทำงานเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็มีหัวหน้าซอย เกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์นี่แหละจ้ะ แม่เหมียวพาย่างชม บริเวณของโรงพยาบาลเนาะค่ะ แต่ถ้าเป็นด้านหน้าจริงๆมันจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นด้านหน้าของทางตึกฉุกเฉินนะคะเห็นบ่คะด้านหน้านี่มันจะอ้อมไป ตึกฉุกเฉิน เดี๋ยวพาย่างต่อนะคะตอนนี้เรากำลังจะ ล่อข้ามถนนจ้ะ หาที่จอดรถยากยากตอนที่แม่เหมียวมาเพราะว่ารถเต็มหมดนะคะช่วงบ่ายโมง รถเต็มหมดก็เลยได้จอดไกลอยู่พูนค่ะอยู่ริมทะเลพุ่นตรงพุ่นเอ่อ ตรงพุ่นนะเพิ่นสิบ่ต้อง เอ่อหมุนเวลานะคะจอดได้เบิดมือคันตรงไหนมีเวลาจำกัดพื้นที่สองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่ กะ แม่เหมียวบ่จอดมันก็เลยหาหม่องจอดยากนะจ๊ะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่า ผู้สอนเพิ่นสิ ตรงเป๊ะให้เลิกให้เลิกตามเวลาหรือว่าจะเลิกก่อนน่ะแม่ค่ะเฮาต้องมาหมุน มาหมุนตัวตั้งเวลาหน้ารถเนาะถ้าเฮาบ่หมุนนี่เฮาจะเสียเงินหกสิบยูจ้ะ นี่นะคะ พาเบิงบริเวณนี่ก่อน ตรงนี้นะคะทางเข้าตึกฉุกเฉิน แล้วก็ด้านข้างที่เป็นตึกสีแดงจะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวห้องทำกับข้าว ให้ผู้ป่วยนะคะ ตึกสูงๆพุ่นจะมีห้องผู้ป่วยสิมีแต่ละแผนกต่างๆนะคะ แผนกต่างๆตรวจโรคต่างๆ ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะยาวไปอีกจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่เหมียวหนาวแล้วแล้วก็ เมื่อยแล้วจ้ะ พาเบิงแบบนี้เนาะ ชมบริเวณด้านฝั่งทั้งนี้ล่ะ ไปนำกันเรื่อยๆนะคะ หนาวค่ะตอนนี้ ตอนนี้หิมะก็ บ่หลายคือเก่าแล้วนะคะ เพราะว่า บางวันก็ตกหนัก บางวันก็ตกบ่หนัก ซึ่งนี่คือตกหมู่บ้านนะคะ เป็นฝนหิมะแล้วก็กลางคืนค่อยมีหิมะลงมา มันก็เลยจะเป็นในแบบนี้ แต่ว่าติดลบนะคะ ติดลบ ตอนนี้น่าจะประมาณสิบองศา หนาวอยู่ค่ะ อันนี้จะเป็น ที่ลงไปจอดรถใต้ตึกใต้อาคารเนาะค่ะ อันนี้มีจ่ายตังค่ะ เข้าจักโมงออกจักโมง คือถ้ามันเต็มจริงๆบ่มีพื้นที่เราก็จำเป็นต้องลงไปจอดนะคะ นี่ค่ะ คนมาทั่วไปหรือว่าพยาบาลเพิ่นบ่มีที่จอดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ จะไปจอดจังซั่น แต่ว่าคันเป็นคุณหมอเพิ่นเพิ่นก็น่าจะมีที่จอดของเพิ่นมั้งค่ะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถทั่วไปนะคะ ด้านหลังไปนู้นเป็น ทะเลนะคะ แต่ตอนนี้ กลายเป็นน้ำแข็งจ้ะ แม่เหมียวคงสิบ่ได้พาไปนะคะ หนาวแห้งแห้งค่ะ สิฟ้าวย่างให้ถึงรถเร็วๆแล้วก็สิได้เปิดรถอุ่นๆจ้ะ นี่ค่ะเพิ่นเขียนไว้ว่าเป็นลานจอดรถโรงพยาบาลนี่เนาะค่ะ ที่มาโรงพยาบาลเพิ่นเจ้าก็เฮ็ดสอนสีมานี่นะคะ นี่ค่ะ ทางเข้า ตึกสีดำแล้วก็มีสมๆทั้งพุ่นนะคือเป็นประตูทางเข้าห้องฉุกเฉินอีกทางนะคะ แม่เหมียวกับผ้ายางชม รอบๆโรงพยาบาลจนมาถึงรถแล้วนะคะ หนาวคักแล้วจ้าขอแม่เหมียวก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ส่งกำลังใจส่งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะมื้อใดแม่เหมียวว่างจากการทำงานก็สิมาตอบคอมเมนต์แล้วก็ เยี่ยมชมเพื่อนๆ ตามหลังนะคะ นี่ค่ะ หนาวแห้งจ้าแม่เหมียวขอตัวเข้ารถกันเด้อค่ะ จะได้ไปวอร์มรถและจะได้กลับบ้านค่ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ